สวัสดีค่ะ มาชมดอกไม้ยามเช้านะคะ นี่แล้วก็แมวน้อยค่ะ วันนี้เข้าสวนมาชมดอกไม้ นี่ค่ะเพื่อนๆสโนนะคะ แน่แล้วก็คิมมี่ค่ะคิมมี่มุดอยู่โน่นนะ แมวน้อยสีขาวนะคะ ดอกไม้สวยค่ะ นี่กระดุมทองนะแล้วก็มีกะเพรานะคะขึ้นเต็มเลยค่ะ จะมีฝนตกมันก็จะสวยๆแบบขึ้นเยอะค่ะ อ้าวอ้าวอ้าวมาไงนะ แมวน้อยครีมมี่นะคะเนี่ย จะมาดูต้นกะเพราเหรอคะ มาชมดอกไม้ เอาอันนี้หนูดำค่ะ ก็อยากเข้ากล้องนะคะ เดี๋ยวกะเพราฉันพังหมด เนี่ยกำลังงามค่ะ ลูกแมวน้อยมันจะมา เขาเรียกอะไรนะมากัดค่ะ กัดแล้วต้นไม้ก็จะเสียเลยนะ โน่นไปมุดตรงโน้นค่ะสโนนะคะ เอามุดเข้าไปใต้ต้นมะม่วงนะ นี่หนูดำ อะไรคะน่ะ คิมิมานี่ลูก อันนี้หนูดำนะคะมืดเลยค่ะ มองไม่เห็นค่ะเพื่อนๆหัวดำเมี่ยมเลยอ้าวอันนั้น สลิดนี่ว่าหนูเอ็ม ขันแล้วเอา นี่สโนค่ะสีขาวน่าตีมาก อ้าว โดดทีต้นไม้พังเลยนะคะ เด็ก โซน นี่ ไปไหนมานี่ลูก ชมดอกไม้แป๊บนึงค่ะเพื่อนๆนี่วันนี้ฝนตกดอกไม้งามนะคะ ฟ้าประทานพรค่ะสวยนะคะ หนูดำ <laughs> ดำเมี่ยมเลย ดอกไม้สวยค่ะ ไปดูหน่อข่าหน่อยเพื่อนๆนี่ ข่ากำลังงามนะคะเนี่ย นี่ค่ะ โอ้ ก็มีกะเพราขึ้นเต็มเลย นี่อีกกอหนึ่งนะคะกะเพรา นี่อีกกอหนึ่งค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะนี่ ซุ้มนี้ก็จะเป็นดอกไม้กับผักสวนครัวนะคะ โอเคค่ะ